ค่ะกราบสวัสดีค่ะ พี่น้องพ้อกันคลิปนี้กับสามนอยมัดรวมเนาะค่ะสามนอยมัดรวมเมื่อวานนี้แอดบ่ได้ลงต้องกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี พี่น้องเด้อค่ะ มื้อวานนี้บ่ได้ลง ค่ะมื้อนี้มื้ออื่นลาวพัฒนาได้ลงอยู่ดอกพี่น้องหลักสิบบนเนาะค่ะ ถ้าชนเรามากก็ยังมื้อนั้นเนาะชนที่เลขสามมาที่เลขสาม กะยังดีเนาะพี่น้องเนาะค่ะ ขอให้เดินต่อในเด้อปูกับแนวทางของลาวพัฒนาเนาะ เอฟ ซี บางท่านว่าแอดลงให้แต่เนิ่นๆแน่ไวๆแน่ประมาณนี้แต่ นะคะ อ่า ไปตามนั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะไปตามนั้น มันลงไวบ่ได้เนื่องจากว่าอ่าเลี้ยงหลานพี่น้องเลี้ยงหลานน้อยไปนำเนาะค่ะแล้วก็มันเฮาเฮ็ดหลายแนวเนาะพี่น้องเนาะนะหนทางใดที่มันเป็นแนวทางที่จะเป็นสร้างรายได้ได้ อ่า บ้าง นิดหน่อยๆเฮาก็ต้องเอาไว้ก่อนเนาะค่ะ จังหวะ โอกาส ก็สำคัญคือกันค่ะ ค่ะสำหรับลาวพัฒนาแอดขอเวลานอกจาก สองสาม นาทีนะเด้อค่ะเพราะว่า แอดบ่มีใบงานเก่ารีวิวเนื่องจากว่ามื้อวานเฮาบ่ได้ลงเนาะค่ะ มื้อวานเฮาบ่ได้ลงงาน ก็เลยต้องเว้ายาวจักหน่อยหนึ่งขอโทษพี่น้องผู้ฟ้าวเด้อค่ะ อ่ากติกาของทาง YouTube เพิ่นพี่น้องต้องได้แปดนาทีขึ้น อ่าบางมื้อเฮาก็ อ่าบ่สำบายใจที่จะลงอ่าต้องหาแนวทางหลายๆแนวทางจักหน่อยเพราะว่าเฮาจะบ่ได้อยู่ในจังหวะเว้าหลายเนาะค่ะอ่าบางท่านเพิ่นก็อ่ามีคอมเมนต์แรงๆมากก็ก็เข้าใจอยู่ค่ะ พี่น้องเข้าใจอยู่แต่ว่าแอดก็ต้องเฮ็ดตามกติกาของทาง YouTube เพิ่นคือกันเนาะค่ะ อ่าถ้าเฮาบ่เฮ็ดตาม กติกาเพิ่นเฮาก็บ่ถูกต้องก็คือผิดนะคะ ไปนำกันพี่น้องเนาะค่ะกราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องเด้อค่ะที่ผ่านมาก็ได้พี่ได้น้องซอยกดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นซอยแอดเนาะจังใดฮอดมื้อนี้นะคะเส้นทางข้างหน้ายังอีกยาวไกลก็หวังเพิ่งพี่เพิ่งน้องคือเก่าเนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณเด้อสำหรับผู้ที่เข้ามารับชมมากดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นซอยแอดเนาะ ไก่เดินทางไปไสไก่แคล้วคลาดปลอดภัยเด้อค่ะพี่น้องอ่ามีกินมีใส่ร่ำรวยเงินทองเนาะเบิดหนี้เบิดสินอ่าผู้บ่มีหนี้มีสินกะรุ่งเรืองร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปเนาะค่ะเนาะ ค่ะอ่าเว้าจังไดเวลามันก็ยังตุยตุยอยู่ค่ะ จักแอดสิเฮ็ดจังใดเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวแอดจะขออนุญาตเอาแนวทางลงแล้วกะพี่น้องผู้ฟ้าวเนาะค่ะผู้มีธุระ อ่าผู้อยากออกพี่น้องกับเห็นแนวทางแล้วก็ออกได้เลยแต่แอดจะเว้าเอาเวลาเนาะแอดเองก็บ่รู้ว่าจะเฮ็ดจังใด <laughs> เกรงใจพี่น้องก็พ้องกันเนาะค่ะเกรงใจพี่น้องแต่กติกาเฮาก็ต้องได้คือกันนะคะ เอาไปเบิ่งคำเตือนจากทางช่องเฮาก่อนเนาะค่ะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางที่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภท โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะ ย้ำเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเด้อพี่น้อง เฮาบ่มีอ่าส่วนสนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ อ่า ให้ไว้เป็นแนวทาง จริงๆเนาะค่ะ ให้ไว้ว่าเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ ค่ะเอาไปเบิ่งคำอ่าคำเตือนกับเบิ่งแล้วเบิ่งแนวทางเลยเนาะค่ะ เบิ่งแนวทาง <coughs> เบิ่งของน้องตาก่อนเนาะค่ะ น้องตามื้อนี้ว่างวางที่หนึ่งกับหกจับคู่หนึ่งแปดหนึ่งสองหนึ่งเก้า หกแปดหกสองหกเก้าสามตัวหางเดียวคือเจ็ดเก้าหนึ่งเนาะค่ะเจ็ดเก้าหนึ่ง แคปเอาเด้อค่ะกับแนวทาง อันนี้เป็นของน้องต้านะคะ ของน้องต้าเห็นอยู่ได้เนาะพี่น้องอ่าของน้องต้าพารวยเนาะค่ะ มื้อนี้วันที่แปดได้เนาะพี่น้องถ้าแอดจำบ่หลงเนาะค่ะจำบ่ผิด นะคะอ้าวของแอดมื้อนี้วางติดบนล่างไว้ห้าหนึ่งเจ็ดมาได้สามรอบสามนอยเนาะค่ะ บางมือก็ มาลั่วลั่วบนล่างสามรอบก็ยังเคยมีนะคะ เป็นบางมือพี่น้องบ่ได้ว่าทุกมือเนาะค่ะบ่ได้ว่าทุกมือ มื้อนี้แอดวางเลขติดบนล่างไว้ที่ห้าหนึ่งเจ็ดเนาะค่ะห้าหนึ่งเจ็ด อ่าวางเด่นที่ศูนย์กับเจ็ดเนาะค่ะวางเด่นไว้ศูนย์กับเจ็ดจับคู่เจ็ดหกเจ็ดหนึ่ง ศูนย์หกศูนย์หนึ่งเนาะค่ะ ศูนย์หกศูนย์หนึ่ง สามตัวหางเดียวคือศูนย์เจ็ดสองพี่น้องเนาะค่ะ เอาแคปเอาแล้วแอดจะว่างให้แคปเนาะค่ะ สำหรับพี่น้องผู้เฝ้ากะไปได้เลยเนาะค่ะออกเลยได้เลยเพราะว่าแอดจะบอกเอาเวลา แอดเกรงใจพี่น้องเนาะค่ะเอาให้แคปเอาเลยเด้อค่ะ แคปเอาแล้วก็ออกเลยพี่น้องนะคะ สำหรับอ่าเด่นลาวพัฒนาคือสิเป็นมืออื่นพู้นล่ะค่ะอ่า จังสีได้ลงเต็มที่เนาะค่ะมื้อนี้ก็เลี้ยงหลานมื้อนี้วันอาทิตย์เพิ่นหยุดพี่น้องเนาะค่ะก็บ่ได้เข้ามา มีเด็กน้อยมันก็จังซี่ล่ะค่ะพี่น้องมันบ่ได้หยังใจเนาะค่ะอยากเฮ็ดงานอยากลงนั่นลงนี่ก็ ก็เลยผิดสัญญากับพี่กับน้องตามระเบียบคือเก่าเนาะค่ะ ก็เลยต้องไปตามนี้เนาะ ค่ะก็ขอให้มันหมานเด้อค่ะมื้อนี้สามน้อยถามว่ามื้อคืนนี่แอดฝันว่า อาขี้เข็บใหญ่แม่พี่น้องไต่เงาเงาอยู่ ไต่เงาเงาอยู่แอดก็เลยไปคุบว่าซั่นเนาะค่ะคุบเต็มมือเลยหยากากสากอยู่แต่ว่าก็บ่บ่ บ่ตอดบ่หยังเด้ค่ะพี่น้องบ่ตอดบ่อีหยังทั้งสิ้นเลยนะคะ อ่าหยุมจังซี่ขาขี้เข็บหยุมมือแอดหยากากสากอยู่ค่ะ หยากากสากเลยบ่รู้ว่า แอดบ่เคยฝันเด้พี่น้องตะเข็บตะขาบตะเข็บว่าซั่นตะขาบมันเป็นอีหยังบุ มันเป็นเก่าบ่พี่น้องบ่รู้นะคะแอดบ่เคยฝันจักเทีย ตั้งแต่เกิดมาบ่เคยฝันจักเทียจำได้ว่าบ่ฝันเห็นตะขาบพ่อบันไดเลยเนาะค่ะ แอดกำเต็มมือเลยหยากักสากอยู่มันจะเป็นหานี่ล่ะมือ มือนี่มือมันต้องเป็นหา เมื่อวานนี่ก็ฝันฝันได้เนาะค่ะฝันได้แล้วก็ ไปคิดพ้อตอนอันแนวทางจะออกแล้วแม่เว้ากับลูกอยู่แม่ฝันแบบนี้มันต้องเป็นหาศูนย์ศูนย์หาแท้ว่าซั่น ว่าจะเข้าไปเบิ่งหาศูนย์มิงกิ่งอยู่พี่น้อง แต่เมื่อคืนนี่แอดฝันว่าได้จับตะขาบ มันจะเป็นขาบตะขาบ มันจะเป็นหยังเฮ้อพี่น้อง แต่ว่ามันรู้สึกว่าหยามือมันน่ะมือจับมือกันกับแอดนี่หยากากสากอยู่กำขึ้นมาตัวบักใหญ่บ่บ่ตอดอ่าบ่ตอดแต่ว่ารู้สึกว่าตัวใหญ่เต็มมือเลยเนาะค่ะกำตะขาบเต็มมือปอลอพี่น้อง หาหยังล่ะ ตะขาบ หาสองบ่หางมันเป็นแผลแว่แม่ อัน เนาะแอดก็บ่รู้คือกันเลยสิเป็นหาหนึ่งตัวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะตัวหนึ่งน่ะเต็มมือแอดเลยกำตะขาบเอาตีไปหาหนึ่งหาสองหมานมีมันก็มีก็มาเท่าละเนาะพี่น้องเนาะค่ะเอาสามตัวก็เอาแอดใส่นี่ล่ะสี่หาหนึ่งหรือว่าสี่หาสองเบิ่งแม่นสิมาบ่มื้อแลงเนาะค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ได้จักนาทีแล้วค่ะพี่น้องใกล้แล้วค่ะเอาเว้าให้มันเต็มแปดซะเหลืออีกสิบกว่า วิบ่ค่ะเดี๋ยวเด้อ เอายี่สิบวินะคะพี่น้องออกได้เลยเด้อค่ะสำหรับผู้ฝ่าวเนาะ ออกได้เลย รัฐบาลไทยมืออื่นลงแท้ๆพี่น้องจะบ่ให้อีหยังมาขัดขวางได้มืออื่นต้องลงเพราะว่าวันที่เก่าเข้าไปแล้วเนาะค่ะ เอฟ ซี ก็บอกว่าของเซียนสารคามลงให้ จัก ลื่นอ่าก้อนหวยออกจากหามือในแอดเนาะค่ะเซียนสารคามสี่งวดติดแล้วเด้พี่น้อง ยังไม่ข้าม แต่สามงวดแรกนั่นตรงเป๊ะ งวดที่สี่เป็นตัวกลับที่สามสี่เนาะค่ะอาชนกันกับน้องตาที่สามสี่งวดที่แล้ว แอดกะบ่เอะใจเลยบ่ได้เว้าเลยว่าชนกันเนาะ เพราะว่าบ่เห็นอยู่แต่ผ่านแหมค่ะบ่ได้สนใจแบบว่าบ่แม่นว่าบ่ได้สนใจบ่เป็นไฮไลท์เนาะ ก็เลยบ่ได้เอาขึ้นมาเว้า มาอีหลีพี่น้องชนกันอยู่ที่สามสี่ที่ตัวเน้นพร้อมนะคะสามตัวหางเดียว ตัวเน้นเฮาจะเอาไว้หางเดียวอ่ะช่องอื่นเพิ่นวางหลายๆหางอยู่ค่ะพี่น้องตัวตัดไปทาใดคือเพิ่นก็จับเอาหมดเนาะอันนั้นก็เฮาบ่ได้ลบหลู่เพิ่นเนาะบ่ได้ว่าเพิ่นแต่อันนี้เฮายกตัวอย่างให้ฟังว่าเฮาวางไว้แค่หางเดียวเท่านั้นเข้าคือเข้าหลุดคือหลุดเนาะค่ะเอาสำหรับคลิปนี้ก็ เดินทางมาถ่ายคลิปแล้วเนาะค่ะได้เวลาแล้วก็ขอให้พี่น้องโชคดีทุกท่านเด้อค่ะพ้อกันใหม่มื้ออื่นเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ